ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสามจุดเราจะมากินบิงซูกันค่ะ เปิดเที่ยง เปิดแล้วมั้ง โอ้โห เฮ้ยสวยไหม ดูร้อนร้อนร้อน
เจ็บขา
เอาภูเขาไฟโอวัลตินค่ะ
ขอไปโอวัลตินนะคะ
ใช่ แล้วก็น้ำเปล่า ว้าว
อุ๊ย
น่ากินไหม นม นมกับช็อกโกแลต คนนั้นไม่ค่อยกระโดดนะ
นี่อันนี้ไอพี
จ้า กินให้อ่ะ ดูด
อันนี้ไอ
อร่อยอ่ะ
อ่ะ ดูดดูด
ยังไม่กิน
เราไปกินเลย
อันกินเลยอันนี้มีดอกไม้ด้วย
ไอดูอะไรเหรอแม่
โอ้
อุ้ยน้ำแข็ง
สามารถเอานมใส่ เอานมเอาเอานมราด โรยเลย จู๊อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันหวาน พี่อันเอาน้ำออกมาก่อน อันเอาน้ำออกมาก่อนเดี๋ยวหก วิไม่ใส่ไม่ต้องใส่นมก็อร่อยแล้วอ่ะ
ใส่นมให้กูอีก
โอ้
เออเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็อร่อยเหมือนกันเลยเหรอ อืม
ตักมาใส่ในนี้หน่อย
อ้ำเร็ว
น้ำแข็งอร่อย น้ำน้ำแข็งมันเหมือนไม่ใช่น้ำแข็ง
อืม ขยับมาขยับมา เป็นโอวัลตินนะเนี่ย
โอ้โห ที่แบบนี้ได้ใช่ปะ
มีมีบราวนี่ด้วย แล้วก็มีวิปครีม แล้วก็ มีโอริโอ แล้วก็มีช็อกโกแลตนม อ้าว
แต่ว่ากินเองได้ไหม
ได้ อ้าว อันนี้เป็นดอกไม้ดอก พวงชมพู
โอ้เดี๋ยว
<laughs> นี่ไงทิชชู่อยู่ไหนอะ
จะกินไหนนี่
เอามาหยิบมา
อยากกินมันอ้อหน่อย
ได้จ้า
รถขาเลย
โอริโออร่อยไหมผิงอานอร่อยไหมลูก
อืม
โอ้ยมือเลอะเหรอ
โอ้ยเกิน
วิปครีมอร่อยมาก
อยากกิน อยากกินเบลนี่เลยจ้ะ
มันไม่เหมือนนมนะ มันจะเป็นแบบ
เพราะตรงนี้มันเหมือนข้าวเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนวิปครีมเอากะทิมาทำอะวิปครีมกะทิอ่ะ
แต่จะไม่เบลนี่
อืม
บราวนี่ตกอะไรเหรอพี่อา
บราวนี่หน่อย
มาเรียมันยิ้มจ้ะ
เหรอ
แล้วรสชาติมันจะเหมือนนี่ไหมตรงที่เราเปิดกล่องส่งขนมอ่ะ
มาเรียมันยิ้มจ้ะแม่
อร่อยอร่อย
ข้างๆแข็งอ่ะตรงเนี้ย
แม่ชอบวิปครีม
แม่ตรงนี้แข็งอ่ะ
ก็ต้องมันกรอบไง
มันกรอบลูก
รสชาติคล้ายๆกันอยู่ ตอนที่เราเปิดกล่อง
อ้าว อากินบิงซูบ้าง ไปอากินบิงซูบ้าง
ไหนนี่เหรอ
จ้ะ
และและมีความหวาน
อุ้ยน้ำเต็มน้ำเต็ม
อืม
อืม ไอ้จ่าน้อยไอ้จ่า
เดี๋ยวชิมชีสเค้กก่อน
หน่อยกินหน่อย
อร่อยมาก อร่อยไหม
อุ้ยเนี่ยมันละลายแล้วเนี่ย
ไอ้จ่าจบไปนะหน่อยจ้ะ
ใส่นี้ก่อน
แต่อันนี้จะเป็นวิปครีมนม
โอ้ย วันนะวะ
อันนี้เป็นกะทิ
มาหน่อยมาดูมาจะดูติดต่อติดต่อ
อร่อย พูดเวลาตักพูดลงไปใกล้ๆจะได้ไม่อย่าเลียมือ
ไม่จะปิ่นเล่นได้ไหม
มันไม่ใช่ของเล่นค่ะของกินค่ะ
เจ้าพี่เปาเล่นเนาะ
ไม่ได้เล่น แต่กินเร็วๆมันจะละลายแล้ว
ปิ่นกินได้ไหม
กินได้สิ
แต่ว่าปิ่นกินแบบพี่เปาได้ไหม
ได้
นี่น้ำแข็งละลายอ่ะ
เอาต้นแต่ละ
แม่ชอบอันนี้ที่สุดเลยเนี่ย
เอาต้นแต่แรก
เอาไปช่วยน้ำแข็ง โอ้ชอบชอบบิงซู
เอาต้นแต่แรก
ขยับมาขยับมาแล้ว
ขอกินน้ำแข็งหน่อย
ภูเขาไฟ ภูเขาไฟโอวัลติน อันนี้หวานโอวัลตินมาก
อายมันเย็นอ่ะ เย็นฟันอ่ะ
อืม ข้างบนนี้เป็นเหมือนอัลมอนด์เลย
ใส่น้ำแข็งลงไป
ไม่ใช่คุกกี้บด บอนนี่อร่อยไหม
อร่อย
เอาเอาบอนนี่มันนุ่ม
กินแล้วบอกว่าบะหมี่ เนี่ยครับแม่ที่ผมชอบคือผมชอบเนี้ย
อืม เราชอบน้ำแข็งใช่ไหม
ก็ครับที่ผมชอบคืออันนี้
ครับ
นี่
อ๋อ
น้ำแข็ง เออ
อร่อยใช่ไหมลูก
มันเย็นเกิน
มันอะไรจะมาดูเนี่ย
มีรสชาติด้วย
อะไรในงาน
รสชาติจะบอกว่าครับรสชาติมันจะออกหวานหน่อยพ่อ
ไปเพิ่มไปใกล้ถึงกันไหม
อ่ะอ่ะ
โอตินก็อร่อยอยู่
แล้วก็เอานมใส่ อย่าใส่เยอะมันหวาน
อืม นี่แม่อย่าบอกว่าเขาเอาผงโอตินมาโปรย
ใช่
เหมือนเลย
ตอนนี้เหมือนเนจิด้าเลยจ้ะ
เฮ้ยแม่ แม่ครับ
แต่
แม่ครับทำไมเขา
แต่โอ้
โอ้โห
นี่ตัวอะไรเนี่ย
นี่คือน้ำแข็งพิเศษใช่ไหมที่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วไม่หล่น
ภูเขาพังทลาย ภูเขาน้ำแข็งจะพังทลายลงไป
สั่งเพิ่มได้ไหมอ่ะ
กินให้หมดก่อน
ชอบ
อ่าเพลงอ่าเพลงอัน
มาจ้า
เพลงอันทำว้าวนะทำว้าว
มา
ไม่ใช่แบบนี้
ไป
ทำ
ว้าว
ช็อกโกแลตก็อร่อยเหมือนกันนะ
อุ้ย
นี่
บราวนี่หล่น
ลองชิมนี้ก่อนชอบใส่ลงไปใส่ ลงมาเป็นก้อนเลย
เพลงอันแม่ตักให้
ตัดใจ
อ่ะ
เอากินไหม นี่แหละโรตี
โอริโอ้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยววะ ใส่ตัวตาดอืม
เกือบไปแล้ว
เช็ดมือ
โอ้ช็อกโกแลตใส่เยอะเลย พี่อันทำอะไรอะคะ
ตาน้องแจงใจจ้ะ
ถ้าน้ำแข็งใสนะจ๊ะแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตใช่ไหม <laughs> โอ้น่ากินจังเลยเอาโอริโอใส่
แม่ครับ
โอริโอใส่ข้างบน
ผลที่ผมชอบมีสองอัน
ใส่น ม
ใส่นมเหรอ อย่าใส่เยอะนะมันจะหวาน
อุ้ย
โอ้ยเลียมือซะ อ่ะ
มาดูจิตา
เหลือที่ประจำมีสอง
มาดูจิตาแม่รู้
มีอะไรบ้าง
ช็อกโกแลตนี้
ช็อกโกแลตใช่ไหม
ช็อกโกแลตกับบิงซู
แล้วก็น้ำแข็ง
แม่ ดูจิตาดูจิตา
ใส่แล้วเข้ากันมากเลยใช่ไหม
แต่ดูจิตกัน
กินเลยตักกินเลย นี่ตักตักกินแล้วตักกินแล้วลูก
อะไรจ๊ะ
เออ
มามาม
อร่อย
ดูปาก
ตักนี่ช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลต
<laughs> คุณพ่อไม่สามารถกินได้เพราะว่ามันมีนมนะคะเขาไม่กินนม แต่ว่าเด็กๆ enjoy มากๆเลย
อะไรเป็นศาสตร์ดิน
อืมปากเร็วแล้ว
นี่
โอ๊ย
เราก็พังทลายภูเขาน้ำแข็งไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะค
โอ๊ย หมดดู
อืมไม่ได้แล้ว
ะ ใช่ไหม
ชอบกินน้ำแข็งอ่ะ
เออ
อืม อืม ยินฟันมากเลยอ่ะ มันรู้ที่มันหลุดแล้ว
อืม นี่อันนี้อันนี้ เหมือนเห็ดเลยเนี่ยมันกำลังจะพังลงมาแล้ว
อืม
โอ้
กว่าจะหล่นแม
นี่ไงน้ำแข็งมาแล้วเปล่า
่ เอ้ยโอ้ยตรงกลาง เนี่ยดูแม่จานปองมีแต่น้ำแล้วเนี่ย น้ำแข็งมันละลายอ่ะไม่แต่น้ำ อืมแม่แม่ไปจะกินโอวัลตินก่อนนะครับแม่
ไปอากินวิปครีมมั่ง
แม่ครับ
กินอีก
แม่ไปกินโอวัลตินก่อนนะครับ
โอ้ก่อนที่จะหล่น ทำไมแม่เก่งขนาดนี้อ่ะ
ไม่สามารถพังภูเขาได้ใช่ไหม
ใช่ โอ้จะจะหมดแล้วว่ะ
กินเลย อังเปา แน่แน่ อังเปาแน่แน่
อะไร
<laughs> อยู่ทำอะไร
อะไร
ได้กิน ใช่ไหม อืม
แม่รู้
โอ้โหไปอันนั่งอย่างนั้นเลย
นมหน่อย
เอารีบตักเร็วๆมันจะละลายก่อนเนี่ย อ่ะ
นะฮะ มัน ขวางทาง
อ่ะ
โห
อู้ แต่
มันก็ยังละลายอยู่
เอาเทเอาเทเทใส่นี่
บิงซูใกล้หมดแล้วลูก นิดเดียวนิดเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
เทน้ำออกก่อนเพราะว่าน้ำเยอะมากเออ
มันเหนียว
อ๋อต่อไปก็เอานี่ตกลงไป
เอาโอริโอให้ผิดอัน
อืม
การจบคลิปนี้อย่าลืมกดไล
อร่อย จะหมดละ
กดติดตามแม่ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย ตัดตัดคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
อ๋อ
โอ้โห ทำสูงขนาดนี้เลยเหรอพี่อัน
อะไรโอ้โห พี่อันเก่งอ่ะ
พี่อันจะทำหอนางสาเหรอ <laughs> พอแล้วพอแล้วลูก ตกแต่งเหรอ
หล่นเลยพิง
อ่ะพอพอพอ โอ้พี่อันตกแต่งบิงซูเล็กบิงซูจิ๋ว
เห็นไหมมันตักไม่ได้
แม่ครับอันปัดหิวแล้ว น้ำแข็งเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ไอ้ซึ่งกลายเป็นน้ำแข็ง ขอหั่นแยกออกจากกันก่อนแม่
อิ่ม อิ่มแล้ว
แยกออกจากกัน
จะอันอิ่มยังจะอันอิ่มยัง
ยันจ้ะ แต่อิ่มแล้วจ้ะ
กินบราวนี่ให้หมดเลย
บาร์บี้
ว่าไม่กิน
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมพี่ถาม
พอกินบิงซูเสร็จแล้ว ขากลับเราก็แวะซื้อไอศกรีมกันต่อนะครับ